ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นเลขวิ่งนะวิ่ง บนล่างสามตัวมาตัวถึง บางครั้งก็มาสามตัวก็มีนะครับก็ ท่านสมาชิกเอาไป พิจารณาหรือว่า จะซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งก็คงจะไม่ขาดภายในเลขนะเลขสามตัวนี้นะครับสามตัวมาตัวนี้นะ ก็ให้ท่านสมาชิกก็ไปพิจารณาดูนะครับ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็นำมาให้ ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะเผื่อชอบนะครับ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับครับมาดูกันเลยนะครับ ก็สถิติก็เข้ามาตั้ง หลายปีนะครับ ก็ ทำไว้ตั้งแต่ปีไหนอ่ามาดูทางนี้ก่อนนะครับก็ ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ก็เก้าเก้าเจ็ดล่างเก้าแปดครับก็ อันนี้เข้าบนนะครับเข้าบนก็ถือว่าผิดนะครับเออเข้าหลักร้อย ถือว่าผิดนะครับเลขที่ออกมาคือ ศูนย์แปด สามห้าเจ็ดนะครับก็ถือว่าผิด ครับ ก็ มาดูต่อนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็เมื่อนี้เราก็ได้มาหนึ่งสองสามเลขที่ออกมาคือ แปดเก้าสามห้าเจ็ดห้าห้าเก้านะเราเข้าสาม นี้แล้วก็เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เข้ามาสามแปด เข้าแปดนะครับ ก็เข้าดีนะครับก็เดินดีนะครับเป็นแนวทางนะครับ แนวทาง ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับก็ เผื่อชอบ ก็เป็นแนวทางที่เป็นเลขวิ่งนะครับ ก็ สนใจก็ โทษนะครับ ไม่ยากนะ ครับ สถานที่มันแคบนะครับก็อย่างนี้ก็หกศูนย์สามล่างสามเก้าก็ออกมา เลขที่ออกมาคือห้าสามแปดล่างเจ็ดสามเราเข้าสามนะครับ ทีนี้มาก็ ห้าสามแปดเจ็ดสามเราได้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเลขที่ออกมาคือสี่สองสองหนึ่งเก้าเราก็หนึ่งกับสองนะครับก็เข้านะครับ เข้ายาวมาเรื่อยๆนะครับเข้าดี ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไป วิเคราะห์ซื้อลอตเตอรี่สักใบก็คงจะไม่ขาดภายในเลข สามตัวนี้นะครับ สามตัวนี้ก็อย่างน้อยก็มาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับ แกะยากนะครับ <laughs> นะครับ นี่ก็ เจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์เราก็ได้ ห้าหกเจ็ดเลขที่ออกมาก็คือ สองหกหนึ่งล่างหกเก้าเราเข้าหกทั้งบนทั้งล่างนะครับก็อย่างนี้ก็ สองหกหนึ่งล่างหกเก้าเราได้ห้าหกเจ็ดเลขที่ออกมาคือ เจ็ดห้าศูนย์นะเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็เข้าห้านะครับ ก็ เจ็ดห้าศูนย์เราได้ห้าหกเจ็ดเลขที่ออกมาคือ สี่เจ็ดห้าล่างเจ็ดเก้าเราเข้าทั้ง เจ็ด ห้าแล้วก็ ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็มีโอกาสนะครับ นี่ก็เป็นงวดวันที่ครับวันที่สิบหกนะครับสิบหก สิบ หกกยนะครับ หกสี่นะครับก็ ก็ได้มาดังนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะ ซื้อลอตเตอรี่สักใบก็อย่าลืมนะครับอย่าขาดเลขภายในสามตัวนี้อย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ท่านสมาชิกจะเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเอา น่าจะเป็นสรุป น่าจะเป็นสรุปโค้งสุดท้ายหรือเปล่านะก็ดูก่อนนะครับ สามตัว บางทีผมอาจจะลงสามตัวสามตัว ตัวเต็งเนาะ ให้ท่านสมาชิกเราเอาไป วิเคราะห์ดูนะครับ ก็น่าจะดีกว่าเนาะ ครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ